โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 โดยมีนายสิทธิชัย ใจพรหม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน การบริหารจัดการแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ นำโดยนางสาวพวงผกา ตาเบ้า เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน กลุ่มงานบริหารงานบุคคล นำโดยนางขวัญตา วีระตา กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ นำโดยนางสาวอุไรวรรณ ชัยบาน กลุ่มงานบริหารทั่วไป นำโดยนายวิสิทธิ์ บุญเรือง มีเขตบริการ 7 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านแม่สุกธาตุ หมู่ที่ 2 บ้านแม่สุก หมู่ที่ 5 บ้านแม่จั่วปันเจิง หมู่ที่ 6 บ้านแม่สุกกลาง หมู่ที่ 7 บ้านแม่จั่วใต้ หมู่ที่ 9 บ้านแม่สุกดอย และหมู่ที่ 10 บ้านแม่สุกน้ำล้อม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมจำนวนทั้งสิ้น 17 คน จัดการการศึกษา 3 ระดับดังนี้ ระดับปฐมวัย มีระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 และระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 32 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 80 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 27 คน รวมทั้งสิ้นมีนักเรียนจำนวน 139 คน ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย รู้ทันเทคโนโลยี มีจิตสาธารณะ มีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม บูรณาการกับหลักธรรมแห่งความสำเร็จอิทธิบาทสี่ ขับเคลื่อนงานด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ตามการบริหารงานทั้ง 4 กลุ่มงานคือ P Plan ร่วมคิด ร่วมวางแผน D Do ร่วมทำนำไปใช้ C Check ร่วมนิเทศสร้างกำลังใจ AAC ร่วมแก้ไขพร้อมพัฒนา โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก พัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐาน ให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีทักษะชีวิต อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ผลงานที่ทางโรงเรียนภาคภูมิใจ รางวัลโอเบกอวอร์ดเหรียญทอง ด้านการบริหารจัดการโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ครั้งที่ 9 ประจำปี 2563 รางวัลโอเบกอวอร์ดเหรียญทอง รองชนะเลิศด้านวิชาการ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ครั้งที่ 10 ประจำปี 2564 รางวัลโอเบกอวอร์ดชนะเลิศเหรียญทอง ด้านวิชาการ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาครั้งที่ 11 ประจำปี 2565 และรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยมประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลการแข่งขันจินตคณิตระดับประเทศ ของสถาบันพัฒนาอัจฉริยภาพเด็ก The Genius Center Thailand และผลการทดสอบระดับชาติการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผลคะแนนโอเน็ตปีการศึกษา 2564 อยู่ในลำดับที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1
ผลการส่งเสริมและจัดกิจกรรมการศึกษาของสถานศึกษาที่สมควรเป็นต้นแบบในการพัฒนาการศึกษา กิจกรรมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับประถมวัยด้วยจินตคณิต กิจกรรมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับประถมวัยด้วยจินตคณิต จัดทำขึ้นเพื่อให้นักเรียนระดับชั้นประถมวัยของโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก มีทักษะในการคิดคำนวณ จำนวน และตัวเลข ทั้งการบวก การลบ ได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และแม่นยำ อีกทั้งเป็นการฝึกสมาธิ และพัฒนาสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวา รวมถึงพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของผู้เรียน โดยบูรณาการเข้ากับการจัดกิจกรรมหลังเลิกแถวเคารพธงชาติ โดยใช้เวลาวันละ 15 นาทีก่อนเริ่มเรียนในกิจกรรมแรกของทุกวัน ผลการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนในระดับประถมวัย ควบคู่กับกิจกรรมจินตคณิต ส่งผลทำให้นักเรียนประสบผลสำเร็จต่างๆ ดังนี้ 1. เด็กประถมวัยร้อยละ 90 มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน สอดคล้องกับวัย และความสามารถของแต่ละบุคคล 2. เด็กประถมวัยมีทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ในการคิดเลขเร็วเพิ่มมากขึ้น ส่งผลการเรียนรู้ในระดับชั้นที่สูงขึ้น 3. นักเรียนระดับชั้นประถมวัยได้รับรางวัลในการแข่งขันจินตคณิตระดับประเทศ ผลการส่งเสริมและจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่สมควรเป็นต้นแบบในการพัฒนาการศึกษา กิจกรรม ระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม บูรณาการหลักการแห่งความสำเร็จอิทธิบาท 4 ขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ทำให้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จึงก่อเกิดมาตรฐานตัวชี้วัดที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นที่ประจักษ์ทั้งด้านการเรียน การบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนจนประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกมีการดำเนินการสร้างและพัฒนาระบบกลไกการพัฒนาคุณภาพภายใน โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ P ร่วมคิดร่วมวางแผน มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี การจัดทำระบบบริหารและสารสนเทศต่างๆของสถานศึกษา D การร่วมทำนำไปใช้ มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และจัดให้มีการตรวจสอบคุณภาพการศึกษา C ร่วมนิเทศสร้างกำลังใจ เช็ค มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนรายงานประจำปีที่เป็นรายงานการประกันคุณภาพภายในอยู่เสมอ A ร่วมแก้ไขพร้อมพัฒนา มีการจัดทำให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง นำผลมาพัฒนาแก้ไขให้ตรงจุด ระบบการประกันคุณภาพภายในมีประสิทธิผลก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม และมีการพัฒนาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนเป็นไปตามค่าเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพผู้เรียน มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2564 ที่สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระวิชา ผู้เรียนมีเจตคติที่ดี พร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น หรือทำงานในสายงานต่างๆ หรืองานอาชีพ ผู้เรียนมีคุณลักษณะจริยธรรม มีความภูมิใจในท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทย อยู่ร่วมกันบนความแตกต่างระหว่างบุคคล มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ สังคม และแสดงออกอย่างเหมาะสม